โอ้ นี่ทุกคนปลากั้งปลากั้งเดี๋ยวนี่ สวัสดีทุกคนครับอยู่กับผมอัน ATC ครับวันนี้อยู่กันใน channel เพื่อนรักใต้น้ำนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูวิธีการหาปลากั้งในธรรมชาตินะครับซึ่งวันนี้เรามี2วิธีนะครับที่จะพาเพื่อนๆไปดูแต่เราอาจจะใช้วิธีใดวิธีหนึ่งก็ได้โดยวิธีการของเราเดี๋ยวเราไปดูกันกลางๆคลิปดีกว่านะครับว่าพวกผมใช้วิธีอะไรแต่ตอนนี้พวกผมกำลังมาหาเหยื่อนะครับสำหรับ ตัวล่อปลากั้งนะครับเพราะว่าปลากั้งนะครับเป็นปลาที่มีนิสัยตะกะนะครับตะกะมากๆแล้วก็เป็นปลาที่แบบดักเหยื่อนะครับดังนั้นเหยื่อของเขาก็จะเป็นพวกของสดนะครับเพื่อนๆตอนนี้ผมมาหาพี่วาดเนาะที่ บ้านแม่แหงตำบลท่าข้าวเปลือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับแล้วก็วันนี้ช่วงเวลาบ่าย 3นะครับโดยประมาณอากาศโคตรร้อน
อากาศกำลังดี
กำลังดีใช่ไหมผมว่ามันร้อนมากนะพี่
กำลังแตก
ดูแต่ละคนต้องใส่หมวกแบบนี้คือจริงๆถ้ามันเป็นช่วงเช้าๆไม่ต้องหรอกเมื่อกี้ฝนตกเสร็จอากาศหลังฝนตกเนี่ยคือร้อนมากเดี๋ยวเราจะเข้าไปในป่ากันเพื่อให้เพื่อนได้เห็นความสวยงามนะครับของธรรมชาตินะทุกคน let's go ทุกคนช่องใหม่ของเรานะครับก็วันนี้เปิดตัวพี่วาดอีกแล้วนะครับ
ช่องเก่า
ช่องเก่ารายได้โดนปิดไป <laughs> เราย้ายมาช่องใหม่ของเราเลยนะครับตอนนี้ ผู้ติดตามแสนกว่าคนเหลือ100 กว่าคนนะครับโอเคไม่เป็นไรเริ่มใหม่ นี่ฮะอุปกรณ์ที่เรามาก็คือเบ็ดนั่นเองครับวันนี้เราใช้เบ็ดเหยื่อไส้เดือนนะครับเป็น เหยื่อสดนะครับเพื่อนๆ ในการหาปลาในธรรมชาตินะครับเป็นเชิงสารคดีนะครับวันนี้เราถ่ายกันก็เป็น เชิงธรรมชาติจริงๆเลยนะครับเพื่อน
สักสองตัวพอนะ
ๆพอแล้วตัวเดียวก็ได้ขอให้มันได้ก่อน
ไม่เป็นไรเตรียมมาแล้ว
อยู่ในถังนี่ใช่ไหม
ดูที่ในถังมีไหม
โอ้ไม่มีนึกว่าเตรียมมา นะครับบรรยากาศโดยรวมก็จะเป็นป่ายางพาราแบบนี้ด้านข้างเนาะแล้วก็
เป็นสวนยางเมื่อก่อนเป็นไร่ข้าวโพด
ฝั่งข้างๆนี้ก็เป็นป่าไผ่นะครับฝั่งนี้เป็นไผ่เป็นป่าเลยอะฝั่งซ้ายเป็นป่าเลย โอ้โหลำธารน้ำใสมากเลยพี่ ใสตรงไหนเนี่ย น้ำขุ่น นี่ เราเข้าไปยังไม่ได้เพราะว่ายุงเยอะนะครับเพื่อนแล้วก็ เดี๋ยวปลามันจะเห็นเรานะครับปลากั้งเป็นปลาดักเหยื่อแล้วมันจะแบบอารมณ์เหมือนแบบอยู่ตาม ช่องหลบนะครับมันจะอยู่ หลบๆตามขอนไม้อะไรพวกนี้ครับเดี๋ยวเราก็ดูนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายกันสดๆไปเลย นี่คือการเตรียมเหยื่อปลานะครับ อุปกรณ์วิธีการตกเบ็ดแบบโบราณเลยอันนี้เราไม่ได้ใช้แบบ ตัวลอกต่างๆนะครับ อันนี้คือตกปลาเล็กนะครับ รอบก่อนไปตกกับพี่บ้านได้ชะโดมาเกือบ20 โลครับตอนนั้น จะได้หลุดนะครับผม
เดินทางใช่ไหม20 โล
<laughs> เดินทางให้ปลาจริงๆ2 ขีด
เดินทาง20 กิโลเลย
<laughs> ก็ระหว่างนี้ก็รอพี่วาด เตรียมเหยื่อสัก2 ชั่วโมง ใช่ไหมพี่
อะไร
โอเคเดี๋ยวเราดูครับ ดูครับบรรยากาศแบบ โอ้โหนี่เพื่อนดูท้องฟ้า สวย
นี่ครับทุ่น DIY นะครับรองเท้าแตะ
อันนี้ทุ่น DIY ใช้รองเท้าแตะเป็น ทุ่นนะครับ
ต้องดูก่อนนะครับว่ามีตัวที่ไหนบ้าง
ถ้าปลากั้งก็คือแบบแป๊บเดียวมันก็ จะกินแล้ว
วิ่งใส่เลย
เพราะมันตะกะ เอามาคุ้มหน้ามึนๆนะท่านนะ
ใส่ยืน
แล้วปุ่นอ่ะ ตรงนี้เป็นน้ำตกนะครับเพื่อน ผมเคยปักเบ็ดทิ้งไว้ด้วยนะ ปักเบ็ดทิ้งมันก็กินนะครับเพื่อนๆปลากั้ง
เยอะเกิน
ปลาเล็กเยอะ ปักทิ้งไว้เลยมันได้กระเบน
คือแบบ นี้อย่างตันมันเลย มันโหลดเห็นโหลดเลย
ปลาตะเพียนกะ แถวนั้นแหละ โอ้ปลาเล็กเยอะมากอะ
เยอะเกิน
โอ้มีกับปลาน้อยนะไอ้น้อง
แต่น้อยห้ามหล่นแล้ว
ปลาน้อยปลาเล็กปลาน้อยแห้งนะขนาด
ปวดครับ
เราพยายามใช้เสียงเบานะครับ ดูตรงเบ็ดนะทุกคนตรงนี้ แบบปลาตอดแบบยุบยุบยุบเลยครับ เดี๋ยวรอดูครับสักแป๊บหนึ่ง เอาละทุกคน มาแล้วตัวที่หนึ่งครับ นี่ มาแล้ว อู้ นี่ทุกคนปลากั้งปลากั้งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่
จะหลุด
จะหลุดจะหลุดอ๋อ นี่เลยตัวที่หนึ่งครับทุกคน สวยด้วยไซส์กำลังสวยเลย ปลาสีทองนี่ทุกคนปลากั้งภูเขาครับทุกคน เห็นไหมครับตัวที่หนึ่งได้แล้ว
ไม่ใช่อะไรตัว
มีเยอะนะพี่
กี่หันหล่นนี่
โอ้นี่สวยสวยตัวนี้สวยมากโอเคตัวที่หนึ่งประสบความสำเร็จแล้วจะเอาแค่สองตัวเองเหรอยังไม่ถึง5 นาทีนะ
แต่มันอยู่นี่แหละ
เออ ได้แล้วครับตัวที่หนึ่งนะครับเนี่ย เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวถังมาให้ เกือบลืมถังเลย เราใส่ถังไว้ก่อนนะครับ ไอ้บะ เมื่อกี้ก็ มัวโม้นะครับลืมดูนะครับตอนที่ปลา กินเบ็ดนะครับ
มันเป็นอะไรตัวเจ้าหล่นตัวจริงๆ
ใส่รุดเอาไปของละ นี่ครับเพื่อนๆลำธาร ตรงนี้ก็จะมี เขาเรียกว่า ปลาซิวปลาสร้อยตัวเล็กๆนะเต็มเลย น้ำใสมาก เห็นไหม
นี่ตัว
กินกันเมื่อกี้
ในนี่มีจะไหลอ่ะ ว่าเดียว
ปลาข้างอยู่ตรงนี้ครับ
หยาบเลยอะ เดี๋ยววันหลังมาใส่เบสอะไร
ทุกคนตรงนี้ปูยักษ์ครับ กล้ามเบ้อเร่อเลยพี่วาดตกมันมาหน่อยดิ
เอาว่ะ
เอาเลยเอาเลยตกเลย เอาดูครับ มันกล้ามมันใหญ่มากนะเนี่ยทุกคน
เอาละครับ
กินละ
ปูแดกแล้วนะครับ ปูแดกแล้วนะครับมันจะแดกสายเรานะครับ เอาบอก
เอาอ่ะ
ไม่งั้นสายเราจะขาดนะครับปูนะครับก็จะมีวิธี สายเราจะขาดนะครับโอ้
เออ
ไม่ได้นะครับ
สู้กัน
เอ๊ะเอาใส่พีอีแม่มเดี๋ยว
ไม่แน่ใจ นะกีมน้ำกีมอ่ะ
บอมันจะกีบมัน
มันจะกิน
ตัดเลย
ตัดเลยเหรอ
มันตัดคอเบส
โอ้โห <laughs> ตัวโคตรใหญ่เลยอ่ะ
จะเอาใช่ไหม จะเอาจะไปเอาสาย PE มันนะ
ไม่ต้องก็ได้พี่ไม่ต้องถึงขั้นนั้นแหละ ไม่เอาหรอกเราอยากจะดูมันเฉยๆดูกล้ามมันทุกคน
อ๋อ
กล้ามโคตรใหญ่เลย อันนี้ปูดำเนาะปูดำภูเขา ปูโคกเนาะปูนานี่แหละเนาะ แต่มันอยู่ในภูเขา อันนี้มันคือภูเขาทุกคน
มันไม่ไปนะครับ ปลาก็แย่งนะครับตอนนี้
ปลาเล็กก็แย่ง
ไส้เดือนก็ไม่ลง
ปูก็
บอกไอ้จะเอาเกาะกระที
จะได้ละจะได้ละมันเข้าปากละ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาเข้าปากไป
เอาละ
เอานะ
เอา
เอ้ย
มาติดป่ะ อ่ะปล่อยไหมเห็นแล้ว บาย
อีกทีหนึ่งได้ไหม
ทีก็ได้ มันเท่มากเลยนะปูตัวนี้พี่ นี่
ปัญหาคือมันจะตับเดียวกับขอเบ็ดแล้วไง เนี่ยมันเอาใส่ปากนี่ไหม ปั๊บปั๊บ อ๋อดูวิธีมันนะครับ อุ๊บอุ๊บยัดเข้าปากนะครับ
ปลาเล็กแบบเต็มเลยอะทุกท่าน
เรียบร้อยนะครับโอ้ย ถอดเด็ดนะครับ
ตกปูภูเขา
ตกแม่ง
ตัวโคตรใหญ่แล้วบ้าไปแล้ว
โอ้โหสู้แล้วครับ
ตัวใหญ่มาก
เอาละครับ
ดูกล้ามมันโอ้โหใหญ่เกือบเท่ามือที่วาดอะ เอาเบ็ดออกมาได้ไหม
คืออย่างเงี้ย ปัญหาใหญ่เลย
โอ้ กล้ามเล็ก กล้ามใหญ่ไม่เท่าไหร่หรอกกล้ามเล็กกล้ามเล็กมันแหละ
พลัง ของมันไม่ต้องถามถึงเลยนะ
ตัวนี้มันตัวใหญ่เนาะ พี่วาดก็ไหนๆก็ challenge แล้วอะลองดูพลังของมันหน่อยสิ
ไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวผมช่วยจับให้ ไหนวะ อ่ะ
โอเคนะครับนี่เราแค่แบบแค่เกาะแค่ขอบปากมานะครับ
ตัวคนใหญ่
ไม่ได้ทารุณโหดร้ายนะครับ ใครอยากจะเห็นพลัง อะไรมาให้หนีบเดียว
มา โห
ดูพลังหนีบเขาไหม
ดอก
อันนี้เขาไม่ค่อยหนีบนะครับ
กล้ามใหญ่
กล้ามนี้เอาไว้โชว์
กล้ามใหญ่ไหมพี่
เหมือนกล้ามปูครับเหมือนนักเล่นกล้าม เอางี้ไหม
มันเป็นปูโค้งพ่อพันธุ์เนาะ โอ้โห
นี่ครับดูพลังหนีบนะครับ คุณคิดดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณโดนนะครับนี่นะครับเมื่อก่อนเคยร้องไห้นะวิ่งไปหาแม่นะครับ
ใช่ ข้างขวา
เคล็ดลับนะครับวิธีการนะครับถ้าโดนปูนะครับมันหนีบ สมมติว่ามันหนีบมือเราปุ๊บนะครับ
อ่า
เราทำไงมันก็ไม่ออกนะครับถ้าเราจับมันนะครีมมันจะหลุดออกจากตัวมันนะครับเป็นการสลัดเพื่อเอาตัวรอดเนาะ
อ่า อ๋อ
เสร็จแล้วเราวิธีการเราคือนะครับจับนะครับแล้วก็กัดเลยครับเนี่ย
อ๋อ
กัดตรงที่มันหนีบนะครับกัดครีมออกเลยกัดออกข้างหนึ่งครับมันไม่ได้แข็งมากกัดป๊อบเลยนะครับกัดออก
ก็พี่จะกินมาละตอนนี้
อันนี้เรา
ปล่อยไหมสงสารเขา
ปล่อยนะครับ
ให้เขาเดินไหม
โอ้ดูนะครับดูความกว้างนะครับป๊าดเตะถ้าใครอยากลองครับจุ๊บจุ๊บ
ขอถ่ายรูปไปหน่อยขอถ่ายรูปไปหน่อย ตอนก็สรุปนะฮะดูกล้ามพี่เบิ้มใหญ่มากนะครับนี่เราปล่อยนะปล่อยให้พี่เบิ้มกลับไปที่เดิมอ่ะลงไป ลงไปนะนี่ลงแล้วปุ๊บเรียบร้อย ใหญ่จริง
ไม่ได้ทำโต๊ะนะ
แต่ทุกคน อันนี้มุมใหม่ ได้ปลาไหม
ลองดูไหม
ลองดู
ไม่ได้
ไม่มี ตรงนี้แหละ
มันไม่น่าเอาเนาะ ตัวใหญ่ตัว
ปลามะไฟไล่
มันใส่มะไฟ
ไฟฮะปลาขาวใหญ่เลยอะ
ขาวใหญ่เลย
เข้มช้ำถ้าขาวใหญ่ครับเนี่ย ที่พิวาทเคยตกได้ตอนนั้น แก้มช้ำจะตัวใหญ่ ตะกะ
อันนี้มันตันปันน้อย เนาะมันตัวที่ใหญ่
ตรงนี้ โอ้บรรยากาศมันดีมากเลยนะ แบบ หาที่ไหนได้อีกบรรยากาศแบบนี้
มันจะลอยให้มันพอมันจะลอย มันหลงปลาแก้มช้ำก็แล้ว มันเป็นปลาปากน้อยนะ
นั่น
มันจะตอดอ๋อมันต้องเอาของน้อยๆ
ถ้ามีแต่มูหน้าต่ออย่างเงี้ยไอ้ว่า ต่อแล้วสิครับไปอ่ะในดอยเนี่ย ปากสวนไอ้อ่ะ อันนั้นแน่นอนอ่ะ
ปลากั้งนะ
ปากท่ออะไรเงี้ยมันชอบมากเลยปลากั้งอ่ะ จอมตะกะแห่งหุนเขา
ดูเด้อ อะไร ได้ตัวใหญ่นะ สามตัวนี้นี่ตัวใหญ่นี่
ตัวเบลอเลย
มันบอกให้ถูกใจมันได้เลย เนี่ยมันจะเป็น ส่วนมากจะเป็นใบไม้
แมลงก็เยอะนะในดอยเนี่ย แมลงอะไรเนี่ย เกาะที่มือผม เอ๊ะแต่วันนี้แปลกยุงไม่ค่อยชุมนะ
ไอ้เหี้ยยุง
หรือว่ามันยังไม่ถึงเวลาเท่าไหร่พี่วัน
ไม่หรอกเราจุดเดียวที่จุดเดียวจุดเดียว
อ๋อมันจะมีรัศมีมันอยู่ใช่ไหม นะ ปลาต่อครับ โอ้โหน่าขนาด ทุกคนนี่ปลา
นี่ก็ปลาเนี่ยปลา
ทุกคน นี่อีกตัวครับตัวใหม่ ปาด ตัวใหญ่มาก
หัวเป็นจุดนะ
โอ
จอมปลากั้ง
้ ต้าปากกั้งครับป่ะ วันนี้ก็จะมีชาวสวนยางมาเรื่อยๆตัวใหญ่ขนาด
วางดูนะครับวางดูนะครับเขาจะโดดมานะครับ
สีทอง หนักแต่ โอ้ตัวแม่ไอ้นี่นะ นี่ โอ้โห
น้อยแสงได้ฝนเลยนะพี่
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูฝนครับนี่เมื่อกี้คุณพ่อไปกรีดยาง ฟ้าฮ้อง จะเป็นต้องยางนะวะเนาะ
ย่างกะย่างกะบ่ได้เลย
ถ้าฝนตกลงในช่วงเวลาให้เรากรีดยางเนี่ยน้ำยางมันจะเซ็ตตัวไม่ได้ครับมันก็เสียผลผลิตไปก็เอาไว้วันอื่นต่อไงครับ ข้างบนนี้ก็เป็นสวนยางพารานั่นเนี่ย ข้างบนนี่ของใครเนี่ยวัด
ให้ใจ
สวนด้วยกัน ที่ว่าได้2 ตัวละเมื่อกี้เอาโดรนบิน
เหมือนต้นไผ่
มา โดนตกน้ำ หัวสิบวันเลยลืมเอาลง มัวตื่นเต้นได้มากั้ง2 ตัวแล้วทุกคนนี่ในถัง นี่ตัวใหญ่มาก ไซส์แบบ10ไม่ถึง10 นิ้วประมาณ7 นิ้วกับ5 นิ้ว
ฉะนั้นเราเรียกว่าจะบอก ปากกัด แต่ปากกัดชนิดไหน
อ๋อ
เขาใส่ได้ขนาด
เข้าไซส์แล้วอ่ะ
บ้านปลาไหล
ทางเพศมันอุดมสมบูรณ์อะแถวนี้คือแบบธรรมชาติเขายังแบบ 100% อยู่ครับทุกคน ธรรมชาติมันสวยงาม
ขึ้นมากัน วันนี้เขาจะพูด ไม่หลุด
อะไรยังไงปากกั้งอ่ะ
มือปลาสาวอุ้ยหลุด เจ้าเขาว่า เอาใครก็ได้ก่อนเอา
ดูสิ
ให้สวัสดิ์ดงมัน
ไปดูสิ
นี่เยี่ยมช้ำ
แก้มช้ำจริงด้วย สุดยอด ตัวเล็กนิดเดียวนะฮะ โอ้โห
นี่เราจะรีบปล่อยนะ
อันนี้ปล่อยเถอะ วันนี้เรามา ตกให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะครับ
เล่นๆนะครับ แต่ตัวใหญ่มีนะตัวเท่าแบบ2 นิ้วเกือบ3 นิ้วก็มี
อันนี้ตัวนี้เล็กอยู่
ตัวนี้มันแบบ
มันตะกะเนาะเปาเนี่ย
ใบขนอง ทำไงออกกันเนี่ย
ติดตรงปากด้วย
ไม่ได้
เพื่อนๆนี่ครับดู ความแบบธรรมชาติ ตรงโขดหินนะมีแน่ เมื่อกี้กำลังลงรถมาครับเพื่อนๆก็เลยแบบ ถ่ายไม่ทันที่ว่าได้มาก่อน น้ำนี่มันลิงก์มาหาเส้นเดียวกับตะกี้เลยนะเส้นเดียวกันเลยครับนี่ไปทางเนี้ยแล้วก็ลงไปข้างล่าง ตรงนี้ก็จะมีชาวสวนยางมาก็เรื่อยๆครับ
นี่ครับ
ไหนดูสิ
ปล่อยเนาะ
ปล่อยให้ช้ำๆสวยๆไปเนาะปั๊บ
นะครับ ไปไหม
เรียบร้อยไป
ลงน้ำแล้วครับอยู่ได้แล้วนะครับเห็นนะ
ไหนอยู่ได้
โอเคนะ เห็นนะ
โอเคโอเค
โอเคแล้ว นี่แบบ
<laughs> รู้จักเบ็ดละตัวไอตัวนี้จะไม่กินเบ็ดละมันบอก <laughs> จบปริญญาอย่างรวดเร็ว
ไม่ต้องเรียน
ตรงนี้ก็ ลำบากหน่อย ครับคนตกและคนถ่ายไปอยู่ด้านล่างตรงนี้จะมีปากท่ออยู่
ไปห้องกันเลย หล่นละหอนน้ำคุณ เอานี่กัน
เห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวผมซูมไปดู เห็นนะ
มีแต่ถ้าใส่เบสนี่สกรรมก็กินแล้วนะ
แม่น ทุกคน วันนี้ก็ได้มา2ตัว นะครับสวยๆเลย นี่ เดี๋ยวจะเอาไปเลี้ยงนะครับเพื่อนๆ2ตัวนี้นะครับ ใหญ่มาก เป็นกั้งภูเขาครับ โอเคขอไปเลี้ยงนะพี่บัตร
ครับผม
โอเคเรียบร้อย ตอนนี้ก็ประสบความสำเร็จได้มา2ตัวนะครับแล้วก็ พายุนะกำลังจะมาด้านหลังทุกคนโอ้โห
มาแล้วครับไม่ใช่กำลัง
ทัน มาแบบ นี่ เสียงฟ้าร้อง คือมันมาแบบไม่ทันตั้งตัวก็เลยต้องออกจากดอยมาก่อนดอยที่ผมไปก็คืออยู่ด้านในโน้นเนาะอยู่ทางโน้นนะครับแต่วันนี้ก็มาพี่บัตรมากันแค่ครึ่งชั่วโมงเองอ่ะ
นี่ปูนะ
เนี่ยทุกคนเจอปูแล้วปูตัวใหญ่
โคตรอุดมสมบูรณ์เลย
สมบูรณ์จริง ก็คือเพื่อนๆดูครับวิวแบบทุ่งนาสีเขียวท้องฟ้าสดใสธรรมชาติสวยงามแล้วก็เมื่อกี้นะผมก็เลยถือโอกาสไปเอาสวนเอาเนี่ย พืชนะครับที่สวนพี่วาดมาเพื่อไปแต่งบ่อปลาที่กำลังสร้างด้วยนะครับเพื่อนๆโอเควันนี้ก็ขอบคุณพี่วาดด้วยนี่พี่วาดของเรา
ครับผม
โสดอยู่นะครับทุกคน ย้ำทุกคลิป
พยายามทุกคลิปแต่ไม่เคยประสบความสำเร็จ
ยังไม่เคยประสบความสำเร็จ โอเคครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลา FC ทุกท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับทุกคน อะไร เอ้า
อะไร
พี่เป็นงมมากั้งมาเหรอ
ใช่
โอ้ ก่อนกลับ3ตัว นี่ได้ปูดำมาตัวหนึ่ง ปูนา
Test ไหม test ไหม
ไม่เป็นไรไม่ลองหรอกเจ็บมือ
ลอง test ดู
นี่แล้วก็ตัวเดิม นี่2ตัว นี่ เราเดี๋ยวไปสองตัวนี่อีกตัวหนึ่ง
เป็นสาม
พี่บาทเอาน้ำใส่มาหน่อยได้ไหมผม
ใส่แล้วแค่นั้นพอแล้วมันไม่ได้ไม่ตาย
มันอึดแล้วปลากั้ง นี่สามตัวครับเพื่อนๆวันนี้สามแต้ม แต่ละแต้มถ่ายไม่ทันตัวสุดท้ายพี่วาดใช้มือเปล่าจับมานะ อันนี้ก็น้องปู
เดี๋ยวลงไปปล่อยเนาะ
ปล่อย ปลากั้งเดี๋ยวก็จะปล่อย ตู้
ปล่อยตู้มา
เอาละ ชวนผมรีบกลับแล้วตัวเองมางมปลาอยู่นะ
เดี๋ยวก่อน ขอลื้อวิชากัน อีปูเด้อ
เออ
โอ้ย
เนี่ยนะ
ปู
ปูนี้
ไหวไหม เอาแล้วไม่เอาแล้วเจ็บตัว
แล้วเมื่อกี้ได้ตรงไหนมากั้งผีตรงนี้
เนี่ย อยู่หลังนี่พอดีว่ะ
อ๋อมือไปโดนใส่หรือหันมัน
ลงใส่จับเดียว
อ๋อ
ได้ปูนั่น
ปูน้อยปูน้อยปูหิน
ใช่
โอ้ ที่สวยจังเลย
ดูดิ
โอ้ปูน่าขนาดเนาะ โอ้ โยนมาได้เรื่อยๆครับปู ไม่เอามันหรอกปล่อยมัน
โอ้ม่วนเนาะ
ม่วนม่วน
โอ้ยมีปลามีปลา
เอา
ออกกระบวนละ
จะกลับแล้วนะยังไม่ได้กลับนะ
ตัวนี้เนี่ยเนี่ยได้นี่
กดกะ
ได้
ไปยังกั้งเหรอ
กั้งไง
เอา
โอ้โห บัดตันนะครับอ่ะ โอ้
เออปุ่นละ สดละ
โอ้ เห็นนะ
ปุ่นละนะเห็นละปุ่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 นปุ่นตัวใหญ่ขนาด
ไหน
นี่นี่นี่ลงให้ละ เมื่อกี้หันหลังเลย โอ้ตัวโคตรใหญ่เลยอะ เห็นหลังเลยอะ
นี่เหรอ
เออเนี่ยนะ เนี่ยเนี่ย เอา ช็อตเด็ด เดี๋ยวละ
เอาละงานเข้าละ น้ำคุณมา
เออ
ได้สักกำ
ตัวโคตรใหญ่ เสียดายไม่ทัน <laughs> โอ้เสียดายเนาะ
เอาวะ
ตัวใหญ่แต่ตัวนี้แก ไปไหนละ เฮ้ย หันอยู่กะ
หันด้วย
ได้เหรอ น้ำตรงนี้มันตื้น
นี่ฮะ ตันให้ตัวนี้ใหญ่นะแฟน
ใหญ่ กั้งหรือลิ้นเมื่อกี้
บักกั้งอ่ะ ใหญ่เลย ว้า
ลงไปหลุมมาละนะ ปลากั้งมันทวนน้ำ
โอ้ใหญ่เหรอ
นี่ นี่มาก่อน ในกระสอบ โหอย่างเท่เลย
โอ้โห นี่ตัวน้อย
ได้ตัวไหนก็เอาเลย นะไอ้เนาะน้ำคุณนะนะ ถ้ากระสอบขาวน่ะใส่มือ
ในหูนี่มีกระปู
เนี่ยแถวเนี้ย
อ่ะมีกระปูนะ
เออดู ตัวโคตรใหญ่เลย
ตัน ตัวกี้ใหญ่อ่ะงาน
เนาะ หันหลังเลย
ใหญ่เลย เลอะเลย ตัวที่ไอ้ตามหามาตลอดเลย
ใหญ่แต่เดี๋ยวกี้นะ
ตกได้อ่ะ
ใหญ่มากเลยเสียดายไม่ได้ เห็นหลังเลยอะตัวเมื่อกี้
โอ้ปลาลิมน้อยกว่า
เนาะ
เสียดายเหรอ
เสียดายแต่ ร้ายให้อย่าโหดเนอะ ไปก้างนักเราห้องนี่เนาะ เดี๋ยวไว้เรามา EP หน้าถ้าคลิปนี้คนดูถึง1,000 คนพอละเดี๋ยวผมจะมาส่องปลากั้งตอนกลางคืนให้ FC ดูรับรอง
มัน
เต็มของแน่นอน EP นี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน